เข้าได้แต่มันมีจำกัดอยู่เนาะว่ากี่นาทีเนาะ
ไม่เกิน20 วิประมาณนั้น
แล้วเราก็ไปตัดเอาในนั้นเนาะ
ครับ
โอ้ย
โย้ย
เข้าขา
ก็น้อยเหงา
ไปได้ไกลแท้ให้มันเข้าบ้าง
<laughs> สวัสดีอีกคลิปครับพี่น้อง อ่ะเดี๋ยวก่อนจะกลับบ้านครับเดี๋ยว พา เอา บรรยากาศ อัปเดต
ก่อนจะไปกินปลาหมึก
ก่อนจะไปกินปลาหมึก อยู่กับผมมงคล ซาวด์ ดั้มซิ่งไทยแลนด์นะครับ เดี๋ยวคลิปนี้ พาไปชมน้องสายันตัดล้อนำครับ นี่ก็ จะขึ้นใหม่ครับ
สนิท
น่าจะดามขาใหม่ แล้วก็ ทำซองล้อนำใหม่ครับ เริ่มอีกข้างหนึ่งนะครับตอนนี้
เยอะแท้สนิมอ่ะ
เกือบได้เดินนะครับ
มันระเบิดใส่
บอกสนิมนะ อะไรระเบิด
สนิมเลย ไม่เสียงไป
อันนั้นคือสนิมบ่
ครับ
เสื้อแขนยาวเกงแขนยาวไม่ใส่เลยนะ อย่างนี้แหละนั่งง่ายลุกง่ายก็น้อยอย่างนี้ เย้
หมุนก่อน ขานี่ไม่ได้เลยมันชอบวิ่งเข้าแต่ขาอย่างเดียว
บ่าย 4 โมงแล้วนี่ จนจะเย็นแล้วครับผมยังไม่ได้กินข้าวหิวข้าวแล้ว
ไม่กินข้าวนะ
กินก่อนมา
แต่ตอนมา
<laughs> ตอนนี้นานแล้ว
ข้าวเที่ยงเหมือนกันแต่ผมไม่ได้กิน
เหรอ
ครับข้าวเที่ยงผมไม่ค่อยได้กินหรอกกลางวัน
ทุกวันรู้สึกหิวหิวยังไงดอก แต่ก่อนอดได้ทั้งวันแหละ
ส่วนมากผมจะกินแต่ข้าวเช้าข้าวเย็น
บอกพี่ไม่เคยกินข้าวเช้า กินแต่ข้าวเที่ยงกับข้าวดึกข้าวเย็นไม่มี
ข้าวดึกยี่นะ
<laughs> หนอข้าวมีแต่ 3 ทุ่มทุกวันเนาะ
มันจะหลุดไหมนะพี่
เมื่อคืนกินข้าว5 ทุ่ม มาจากนันทวันครับ วันนี้ก็ว่าจะไปดูนันทวันอีกนะพี่น้อง วันนี้นันทวันอยู่ที่บ้านยางครับ บ้านยางบุรีรัมย์นะ ก็เสร็จจากนี้ก็ไปรับ ไอ้มิวสิกก่อน
ครับ
มิวสิกเลิกเรียนก็จะไปครับ
ภรรยาเนี่ย
<laughs>
เพราะว่าถ้าไม่รับเขาก็ เราก็จะไม่มีค่าน้ำมันไป
ใช่ครับไม่มีตังค์ไป สายันรู้ดีครับเรื่องนี้
แล้วถ้าไม่ให้เขาไปด้วยเขาก็ไม่ให้เราไป
<laughs> ว่า นั่นแหละ เหมือนกันใช่ไหม
ครับ
แปลว่าสายันก็เป็นเหมือนกัน <laughs> ดีครับดีแล้วแหละ ผมไม่เคยถือเงินเลย พี่ไม่เคยถือเงินเลย ผมถือเงินอันตรายครับ ดูว่า อีกข้างหนึ่งออกเลยแล้วนี่ปุ๊บ
มันดึงไปดึงมาอย่างนี้ เดี๋ยวเอาเหล็กไปยัดมันก็ออกแล้ว
โอ้ รถเสียนุ้ยนี่ ลั่นกว่าชาวบ้านเลยนะรถเสียนุ้ยอ่ะ ใช่ไหม
ลูกน้องทีมผี
ลูกน้อง
นี่ก็ได้เข้าร้านแล้ว <laughs> รอบหนึ่งแล้ว
<laughs>
ลูกน้องคนใหม่ คอนหักเลย
คนหักอีกแล้วโอ้
ยูทูบไปเยอะไอพี่เวลานางทวันก็
เยอะครับเยอะ
เยอะ
ครับ
เกิน
ดี
ขาดแล้วครับ
เรียบร้อย
ตัวนี้
ไงต้องทำอะไรใหม่นี่
อันนี้เอาไปใส่นู่นเลย
อ๋อตัวนี้ใช้ได้นะ
ครับผม
ขัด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 สวยงามเลย
ตัวนี้เอาไปใส่ตัวนู้น
แล้วล้อนำนี่เราต้องทำอะไรใหม่บ้าง
ครับ
ล้อนำเนี่ยต้องทำอะไรไหม
ตัวนี้นะ เรา ก็เอาขึ้นรถไปของเก่าเลย
นี่นะ
ครับ
อ๋อไปใส่ล้อนั้น
ครับ
อ๋อ โอ้โห
ตามจริงล้อนี้ถ้าเกิดเปลี่ยนลูกปืนมันก็ใช้ได้แล้ว
นะ
ครับ มันแค่ลูกปืนหลวมลูกปืนมันแตกมันหลวมมันแตกมันไม่เชิงแตกมันเชิงหลวม
ดูปืนรวม ล้อนำครับ โอ้ โอ้เอาเรื่องดินี่ กิโลนี่
50เลยมั้ง
ป๊าด500 600 รายยุนะ
ไม่เกิน 50หรอกประมาณ40หรือเปล่า
นะ ขาย ของเก่าก็ประมาณ400
ถ้าเกิดโลละ13 บาทแล้วพี่
13 บาทก็500กว่าแล้วถ้า40 โล
ถึงไหม
มั้ง ทารั่วนะ
<laughs> เนี่ยดูเส้นเหล็กนี่
เนี่ยเมื่อไรจะชำแหละไปนี่
นี่ผมไม่ใช่ไม่ว่างเลยจะใส่โซ่ใส่อะไรครับ
วันนี้ก็เร่งใส่โซ่ใช่ไหม เพราะว่าดูครับท่าทางเขา
ทำสองล้อนำไม่รู้จะเสร็จไหมวันนี้
เนาะ
ครับ
สองล้อนำ
แล้วก็นี่คอโซ่นี่ต้องตัดเปลี่ยนไหม
อ๋อ
ครับมันโดดเขาตัดมาเนาะ
ซื้อมาแล้วบ่
ก็ที่แถมให้วันนั้นไงพี่
อ๋อ
เจ๊ก็ใจดีแกแถมให้
แถมคอโซ่มาให้ไม่เอี่ยมเลยครับ
แต่ใบแท็กนี้มันผมดูแล้วตอนแรกก็เอาไอ้อันขาดนั้นมาใส่ตามจริงแล้วมันมีที่นู่นอันใหม่สองใบ
ใบแท็กอ่ะ
ครับ
อืม
ก็เลยผมก็เลยเอาอันขาดออกแล้วผมก็ใส่อันใบใหม่คืน
อืม
นี่มันก็ใหม่หมดเลยคันนี้
ครับ
มันจะมีกระใบอยู่
ก็ใบอยู่
ตัว ข้างละตัวมั้งไอ้งอปลาย
อ๋อที่ผสมกันนะ
ที่เหลือก็มีแต่ใบอย่างนี้หมดเลยใบนี้
อันนี้ไม่ต้องต่อใช่ไหมโซ่
ไม่ต้องครับ
มาจากเขายังไงงั้นเลย
ครับ
ฝั่งโน้นครบไหมล่ะ
ฝั่งโน้นนะฝั่งโน้น
อืม ต้องตัด
ข้อหนึ่งต้องเปลี่ยนข้างหนึ่ง
อ๋อที่ก็ตัดทิ้งใช่ไหม
ครับแต่ผมจะเปลี่ยนใหม่สองข้างเลยครับที่ได้มาอันนั้นอันใหม่เลย
อืม อืม
คอโซ่ใหม่
แจ๋วแจ๋วแจ๋ว
จะเปลี่ยนใหม่
เดี๋ยวสายันบอกว่าต้องเร่งครับเร่งเพื่อที่จะใส่โซ่ให้ได้วันนี้พรุ่งนี้ ได้ใส่พรุ่งนี้ซูซีนะ
อาจจะสูสี
เนาะ
มันช้านี่คอโซ่
ดูครับ ชาคอโซ่นี่แหละ
ครับตัดเปลี่ยน
นี่ดูอะ มันแปลกๆยังไงไม่รู้อะ ท้องฟ้าครับ
แล้วก็ถ้าเกิดใส่โซ่เสร็จปุ๊บก็ จะติดตั้งปั๊มยกคอ ปั่นตู้
ปั๊มยกคอกับปั๊มปั่นตู้
ครับ
ถ้าใส่โซ่เสร็จใช่ไหม
ครับผม
ปั๊มยกคอกับปั่นตู้
ครับแล้วก็หาที่วางถังน้ำมันอาจจะต้องทำใหม่หรือเปล่าค่อยดูก่อน
อ๋อแล้วปากล่ะจะขึ้นตอนไหนครับ
ปากนี้หลังก็สุดเลย
หลังสุดเลย
ครับทำฝาโครงฝาครอบก่อน
อ๋อ อืม
ครับ
อ๋อปากไว้หลังสุด
นั่นแหละ ครับแล้วค่อยมาเก็บงานพวกชุดตู้นี้
ครับ
หลังเขา
อืม
ครับเพราะว่าให้มันเดินได้ขับได้หมุนได้ก่อน
เนาะ
ครับ
ได้ลองขับลองหมุนเดินดูสักรอบหมู่บ้านก่อน
ชุดนี้ได้ <laughs>
<laughs>
เดี๋ยวจะเอาไปลากตัวฟางนั่นเองก่อน
เนาะลากตู้อัดฟางนั้นเล่นก่อนเอาไปลาก
<laughs>
เอาไปอัดดูก่อน <laughs>
จะทำฝาครอบทำอะไรเสร็จก่อนชุดนี้
ครับ
แล้วก็ เราก็ค่อยไปทำข้างหน้าทีเดียวก็จบเลยครับ
ใส่เป็นเลสใช่ไหมฝาครอบนี่ ใส่เลสหรือว่าเป็นตะแกรง
ไหน
ฝาตัว
ข้างบน เป็นตะแกรง
ตะแกรง
ครับ แต่ก็เพลง
แต่ตรงนี้เป็นทึบบ่ ตรงเครื่องอะ
ของเขาเป็นไง
ทึบ
ทึบเลยเหรอ
แต่พวกข้างเนี้ยจะเป็นตะแกรง ทึบเฉพาะเนี่ยเฉพาะบนเครื่องไม่ให้เศษฟางมันไปซ้อนอยู่อะ
ลง
โอ้ไปซ่อนอยู่โอ้
ถ้าเราใส่ทึบเลยจะดีไหม
เสร็จ ทึบแค่เนี่ยทึบแค่ช่วง
ช่วงนี้นะ
ครับช่วงเครื่องอะ
มันแต่พัดลมผมหัดเบาเครื่องแรงมากเลยเนาะ
เนาะ
แรงมากเลยจุดๆเลย
แรง
ถ้าเร่งเครื่องเลยปุ๊บสักหน่อยนี้ รับประกันว่าไฟลุกแน่นอนนี่
ไฟลูก
ไอ้ท่อเสียมันอย่างนี้มันไม่ลุกหรอกพี่
นะ
ครับเนี่ยท่อเสียนี่
ไหน
เนี่ย แล้วท่อแบบนี้มันไม่ค่อยลุกหรอกมันไม่อยากติดหรอก
อ๋อ มัน
มันโล่ง
อ๋อมันทะลุได้ด้วยเนาะ
ครับรูมันทะลุมันระบายง่ายครับตัวนี้
อืม
มันไม่ไหม้เหมือนตัวนู้นตัวนู้นมันชิดเกิน
อืม
ตัวนี้มันไม่ค่อยติดหรอกแบบเนี้ย
ครับ แต่ก็ไม่ประมาทเนาะ
ครับ
พยายามเป่าเรื่อยๆครับ
ท่อเสียผมตัดทำไปก็ได้
ท่อนี่ใส่ตรงนี้เลยบ่
ใส่งี้เลยมั้งดีไหม
แต่ท่อทำหลังได้เนาะ
ครับ
ใส่มานี่มาออกข้าง
ครับ นั่น ตอนนี้ต้องวางอะไรวาง แบตวางอะไร
แบตฝั่งไหนฝั่งนี้บ่
วางแบตวางกรองเนาะ ท่อที่ผมคิดผิดคิดถูกเนี่ยทำมาทำไม
ทำไมครับ โอ้ถ้าใส่ตรงนี้มันก็เป่าแบตเป่าท่อแล้วเนาะ
ครับ
โอ้เป่าแบตเป่ากรอง
เป่ากรอง
ต้องต่อมานี่แหละเนาะ
ครับ
ออกข้างครับไม่งั้นก็ออกหลังนี่ โอ้ออกหลังก็ชนฟางอีกออกข้างฟางมีฟางไว้ข้างๆนี่
นะครับ
เนี่ยฝั่งเนี้ย
ไม่มี
ไม่มีเนาะทำแต่ข้างหลังอย่างเดียว
ครับ
ออกข้างได้
ท่อเสียนี่ผมก็ลืมคิดนะนี่ถ้าผมวางแบตตรงนี้
อืม
วางแบตตรงนี้แล้ว ท่อดี เนาะ นี่แหละปัญหา แล้วมันเป่าดิเป่าใส่ดิ
ครับ เป่าแล้ว แบตพังหมด
ครับละลายหมด
แล้วถ้าไปล่างนั้นเลย
ยิงลงล่าง
ติด
คือไงพี่
ไม่ออกข้างอ่ะ
ยิงไปนู่นเลย
อืม
นู่นเลยมันก็ได้ได้เหมือนกัน
หรือไม่ก็นี่มานี่ ออกตรงนี้
ออกใต้นี่
ออกใต้นี่ก็ได้
แต่ข้องอนะ แล้วต่อไอ้นี่ก็จะมานี่เนาะ
ครับ
ใส่กรองตรงนี้ เราจะชนไหมเนาะ ตัวอะไร
ไหน ไหนตัวอะไรมา ฮะ อ๋อ
ซุ่มมา
ตัวอะไร <laughs> สายันบอกว่าตัวอะไร
เดี๋ยวผมไปเอาไปนั่นมาใส่ก่อน
<laughs> อ่า
เดี๋ยวไปกินข้าวแต่
ค่ะเดี๋ยวกินข้าวแล้วบอกทำไม
โอ้เขาหิวกินข้าวแล้ว
เดี๋ยวใส่กับข้าวก่อน เดี๋ยวติดลิขสิทธิ์เลย
ตัวกระเดา
โอ้
ตัวโอ้ย
โอ้โห
โอ้ยร้อนร้อนร้อน
โอ้ดีเจ๊เขียวลุกขึ้นก่อนถ้าเจ๊เขียวไม่ลุกขึ้นนี่โดนหัวแน่นอนเมื่อกี้
ผมปาใส่เลยแหละผมไม่ว่า
ปลาใส่เลยวะ
ไม่กล้าเสี่ยงเหรอ
เอ๊ะใครกลัวว่า
<laughs> เอ๊
รู้ไหมไผ่เป็นไผ่
นี่
โยนใส่เลยเหรอไม่กลัว เดี๋ยวหาอะไร
นั่นรูน็อตมันเท่ากันเลยบ่
ครับ ผมไม่ได้ใส่น็อตผมเชื่อมาเลย
เนี่ย อ๋อ เชื่อมติดเอาเลยครับ
หาอุปกรณ์เสริมก่อนไหนเนาะ เชื่อมเลยมันง่ายพี่
อืม
การคันรถเกี่ยวผมไม่ได้นั่นนะไม่ได้เชื่อมเลย
นะ
ผมทำเหล็กเพลาขึงอย่างนี้เลยเพลาใหญ่เลยขึงเลยก็ดันเหล็กเพลาไปเลย
อืม อืม
ก็ไม่เป็นไรแต่ว่าเราเชื่อมติดเนี่ยมันกันโยกได้ต่อให้ซองมันหลวมมันก็
ครับ อืมกันโยกได้เนาะ
มีสิทธิ์ปีนน้อยครับถ้าเกิดคอให้มันตรงกันนะพี่
ครับ
มันไม่ตรงแบบไหนก็ปีนหมดนะ
อืม เรียบร้อย
ตัวนี้จะช่วยจับโยกซ้ายโยกขวา ผมดึงออกมาให้หน่อย งอ ใส่เลย แต่อีคันนู้นมันไม่เหมือนกับคันนี้เนาะ
คันที่มาใหม่นะ
ระบบต่างกันเนาะ
อืม อ๋อพี่ไปดูแล้วเมื่อเช้าไอตัวโยกฟางมันเนาะไอตัวที่แขนฟางอะ
ครับ
เวลามามันก็มันงอได้เนาะ
ครับ
เออเท่อะ
เนี่ยเราทำแบบนี้ดีไหมตัวนี้
เนาะ ดีเลยเนาะ โอ้แต่พี่ว่าถ้าทำก็ลดขนาดลดลงไม่ได้เยอะหรอกดูอะ กระบอกเกียร์นั้นมันก็อยู่สูงจน
เอาแบบเดิมก็ได้แต่เราจัดแต่งให้มันสวยๆ
อืม
หนักนะ เอาได้ไหมเนี่ย เรียกสันหลังนะ
โอ้แจ๋วแล้วแจ๋วแล้ว
เชิดก้นหน่อย
<laughs> โอ้ตูเต็มจอเลยเว้ย
เต็มจอ
<laughs>
มันหลวมแรง ซองของเนี่ยมันหลวมแรง
ซองมันหลวมเนาะ
ครับหลวมแรงมากเลย
อ้าวลืมถ่ายคลิปจ้ะ
นี่
ตูดมันเต็มจอกูลืมถ่ายทีหลัง
หิวข้าวเตอ
อยู่ข้าวแต่
ข้าวเต็มหม้อ
หา
เต็มยุ้งข้าวเต็มยุ้ง
กินปลาหมึกเตอ
เน่ไปสองคนพอ ตัง
ไอ้ตัง
ไม่ต้องเอาไปหรอก ไปหาเอาข้างหน้าเอา
ไม่มีเนาะ <laughs> ไม่มี
<laughs>
ไม่มีหมดแล้วหมดแล้ว
ตังที่ทำงานได้ก็ หมดเกลี้ยงแล้ว
หมดเกลี้ยงแล้ว
ให้เจ๊เขียวละเลงหมดแล้ว
<laughs> ธรรมดาต้องใช้ครับ อ่ะ ก็ติดตามเรื่อยๆครับผม
ขนาดมืดจัง
เมื่อยละเอียดแล้ว
ภาพมันก็มัน ภาพกล้องพี่อะแจ่มมากเลย
ถ้า ไหน
กล้องพี่น่ะ
ก็พี่บอกแล้วไอ้ตอนไปซื้ออ่ะพี่บอกว่า
มันสวยสวย แต่ต้องอีกเครื่องนึง
<laughs>
เครื่องหนึ่งอะไร
ไอเราพาไปซื้อรุ่นนี้แหละ ไปจับไปตั้งใจรุ่นนี้แหละพอตอนจ่ายตังค์ไปจ่ายรุ่นอื่นเออแจ๋ว <laughs>
มันจะได้เล็งไออีกตัวหนึ่งนะอีกตัวหนึ่งไอที่หนูว่าอยากได้ที่มันเหลี่ยมๆนั่นน่ะ
เหลี่ยมๆแต่มันสวยทรงมันสวยจริงแหละ แต่พี่ไปลองดูก่อนแล้วแหละ
แต่มันก็สวยนะ
แต่มันสวยด้านถ่ายรูป
แต่ว่า นั่นแหละ
รูปนิ่งอ่ะสวย
นั่นแหละ
แต่รีวิวโอนี่แพ้ครับแพ้
คือตัวใหม่ออกมาโอ้ยอย่างนี้เลย
อะไรอีก
ของตัวนี้แหละตัวใหม่
นะ เอา
แล้วเราเพิ่งซื้อออกมาไม่แป๊บเดียวมันบอกมันเปิดตัวตัวใหม่มาแล้วโอ้มันถูกมาก
จัดไป บอก จัดไปสายัน ไป
ทำไม
ราคาเท่านั้นแหละ
<laughs>
เอาตังค์ไปซื้อที่นอนไม่ดีกว่า
18,000
เออ ซื้อเปลวะ
ซื้อเปลซื้อนู่นซื้อนี่
ซื้อของสบาย ซื้อของสบาย
อ่ะ
ให้อะไร
ให้อะไร
เอาอ่ะ
<laughs> ให้ ญี่ปุ่นเขาพูดนี่แหละให้ เจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ สบายดีพี่น้อง